โอเคครับ อยู่กับช่อง Mayzagamer TV ครับ วันนี้มาเล่นเกม iden มาเล่นตัวอันโตนิโอนะครับ มาเล่นกันต่อ หลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานนะครับ ก็จะมาลองฝึกให้ชำนาญกว่าเดิม มาดูซิว่าจะจัดการใครได้หรือเปล่า มา ตอนนี้เดินเช็คเครื่องก่อนครับ ดูเครื่องแถวๆนั้นก่อน มีคนพับไม้ไปด้วยครับ พับไม้แล้วมีรอยเท้าครับ เดินตามได้ มีคนแอบอยู่นี่นา อย่านึกว่าไม่เห็นนะคุณหมอ เอา เข้าทำไม เข้า เข้า เข้าตู้ทำไมเนี่ย <laughs> คุณหมอ งงเลย เข้าตู้เฉย ผมนี่ถึงกับอึ้งเลย <laughs> อันโตนิโออึ้งเลยในสิ่งนี้ อยู่ดีๆก็ เข้าตู้เฉยเลยครับ เอาปั่นระเบิดกันเหลือเกิน วางไปก่อนครับ เออ วิ่งช้าไปครับตอนนี้ แต่ที่รู้มีหมอกำลังจะวิ่งมาช่วยครับ กันไว้ก่อน เอ้ย ไม่ถึง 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 โอ้โห ปีนข้ามกำแพงไปครับ ดักหน้า ดักหน้า ตกใจไปดิ ดูเล่นแปลกๆนะครับ ครั้งนี้ เล่นยังไงของเขาเนี่ย โอ้ วางพลาด ว่าไง เออ ฟาดล้มไปครับ ดูเขาเล่นแปลกๆกันจังเลย <laughs> เล่นอะไรของเขาเนี่ย ไป ว่าจะโชว์ให้ชำนาญ สุดท้ายก็ยังเล่นไม่ค่อยคล่องเหมือนเดิมครับ เอาหมอบินไปแล้วอะ ไม่มีใครช่วย อ่ะ นั่งอีกคนแล้วกัน ปั่นไฟกันอย่างเดียวเลย ตีนี้ ไป ไปต่อดีกว่า ปล่อยให้หมอนั่งไปก่อน ไม่เฝ้านะครับ เพราะตอนนี้เราได้เปรียบอะ ได้เปรียบแล้ว เดี๋ยวนะ เสียงมาจากไหน วิ่งไปไหนแล้วครับ ได้ยินเสียงแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน โอ้ ไปช่วยกันแล้วครับ ไปก่อนดีกว่า ไปก่อนดีกว่า อยู่ไหนเอ่ย ต้องแอบซอ ต้องแอบฮิวกันบ้างครับ หรือว่าหนีไปไหน ผมเห็นนะ นั่นไง ว่าแล้วเชียว เออ ตีคนสวนไปครับ เจ็บคนละหนึ่งจังหวะนี้ มีรอยเลือดให้เห็นครับ ตี <laughs> สายตีอย่างเดียวเลยเนี่ย อันโตนิโอสายตี ตีอย่างเดียว โอเคครับ หมอฮิวไปแล้ว ศูนย์จุดห้า ครับ จังหวะนี้ ไป คนสวนนั่ง นั่งบ้าง ว่าจะไม่เฝ้าแล้วนะเนี่ย ป้าบอก เอ้ย โอ้โห เห็นรอยเลือดครับ วิ่งไปนู่นแล้วครับ สลับ ลัคกี้กาย ดูน่าจะตีไม่ถึง อ่ะ ตีลดความเร็วไป เอาโดนด้วย โอ้ เอ้ย ตีไม่โดน โอ้โห พับไม้ใส่ครับ เออ ตีล้มไปครับ มีคนช่วยคนสวนก่อน เรียบร้อยครับ ช่วยทันเฟสด้วยนะ งั้นไปดีกว่า ไปขังตรงไหนดี ตรงนี้ดีกว่า ไปไปไป จับขังอีกหนึ่ง จับมัดจรวดนะครับ ไป ไม่ได้โชว์ skill อะไรเลย <laughs> ตีอย่างเดียว hunter สายตี ตีอย่างเดียว มา ดูซิว่าอยู่ไหน อยู่ไหนกันหนอ พังไม้ก่อนแล้วกัน คือเอาแต้ม ไม่เฝ้านะครับ มาสังเกตแถวๆนี้หน่อย เห็นรอยเลือดครับ อ๋อ เห็นแล้วครับ เออ ตีไปหนึ่งครับ จังหวะนี้ ต้องตีให้สโลว์หน่อยครับ เออ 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 ตี โอ้ ไม่ถึงอีกแล้วครับ ระยะ ไกลไป โอเคครับ ตีไปหนึ่ง เก็บสี่ดีกว่า ไม่ไหวแล้วเนี่ย อยู่ไหนกัน อันนี้ลอง skill นะครับ เพราะว่า <laughs> ปกติไม่ค่อยได้เล่น อันโตนิโอเท่าไหร่ เอายืนฮิวอย่างนี้ ไม่ได้มองหลังเลย มา ไปอีกหนึ่ง อันนี้ลอง skill นะครับ เพราะว่าไม่ได้เล่นนาน <laughs> ขอจำ skill ก่อน ผมเพิ่งเล่นแค่สามครั้งเองเนี่ย อันโตนิโอเนี่ย ไป นั่งอีกตัวหนึ่ง รอบๆนี้นั่งแทบหมดแล้วเนี่ย เก้าอี้เนี่ย อ่ะ จอง ไป เหลือคนสวนครับ คนสวนจะมาช่วยหรือเปล่า หรือว่าจะรอปั่นไฟแล้วหนีท่อกันแน่ มีเครื่องปั่นอยู่ครับ ตอนนี้ต้องหาครับ หาคนสวนให้เจอ มาดูดิว่าเขาจะช่วยไหม หรือว่าปล่อยทิ้งไป ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่ไปช่วยด้วยครับ น่าจะอยู่เครื่องไหนสักแห่งหรือเปล่า เอ้ย โอ้โห ช่วยแล้วครับ ทันเฟสพอดีเลย ดูสิครับว่าเขาจะหนีไปทางไหน กลับไปอีกรอบครับ ไปที่เก้าอี้ ผมว่าไม่น่าไปไกลจากนี้หรอก แต่ที่รู้หนีไปแล้วครับ ไม่มีรอยเท้าด้วย หมอฮิวเรียบร้อยครับ จ้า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  <laughs> เสียงอันโตนิโอนี่หลอนดี อยู่ไหนเอ่ย ไปหาตามเครื่องดีกว่าครับ กันไว้ก่อน เดี๋ยวปั่นเสร็จขึ้นมานี่แย่ครับ ตอนนี้ไม่ ไม่เจอใครนะครับ ต้องหาให้เจอ ไปปั่นอยู่ตรงไหนหรือเปล่า ตอนนี้เงียบมากครับ หาใครไม่เจอ เงียบเงียบ เงียบจัดจัด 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 หนีกันเต็มที่เลยดีอย่างเงี้ย หนีเต็มที่เลยอะ ไม่เจอใครสักคนเลยตอนนี้ ตอนนี้หาไม่เจอครับ เดินหา เออ โอ้โห อยู่นู่นครับ เครื่องไกลจัดเลย แต่เครื่องนั้นก็เคยเดินผ่านมาแล้วนี่ <laughs> แต่ไม่เจอ ไปดีกว่า ตีไป ตีไป เออ โอ้โห ไม่โดนครับ ไป โอ้ โอ้ ไม่ถึงครับ ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้ย วาร์ปพลาดด้วยกรรม เออ ไม่ถึง <laughs> วาร์ปพลาดแถมตีไม่ถึงอีกครับ เออ ตีล้มครับ โอ้โห แล้วจุดเครื่องไปอีกหนึ่งเครื่องครับ เหลือแต่หาท่อรับแล้วตอนนี้ โอเค ผมเอาไปนั่งแล้วกัน สงสาร วัดกันที่ท่อรับเลยดีกว่า ให้คุณหมอครับ วัดใจเอา ไป นั่งหนึ่งคนครับ คนสวนนี่ยังไม่บินนะ เหลืออีกครึ่งหนึ่ง มาดูกันว่าคุณหมอจะเอาไงครับ แต่รู้สึกว่าเครื่องติดตรงนั้นนะ ผมว่าไม่น่าไปไกลจากนี้หรอก แต่ตรงนี้พับไม้ไปหมดเลยครับ ใครพับไม้เล่น เอาแต้มหน่อยแล้วกัน หมอรออยู่ที่หลุมแล้วหรือเปล่า ต้องหาให้เจอครับ ตอนนี้ยังไม่เจอใคร ต้องหาท่อครับ บินไปเรียบร้อยครับ ตอนนี้ต้องหาคุณหมอแล้วครับ หาท่อแล้วก็หาคุณหมอให้เจอ เพื่อกันเขาลงไปครับ ตอนนี้ต้องหาหาให้เจอ คุณหมออยู่ไหนกัน ต้องอยู่ใกล้ๆสิ ตอนนี้ยังหาไม่เจอเลยครับ ว่าคุณหมออยู่ไหนกันแน่ ว่าไง อยู่ตรงไหนกัน เงียบมากครับ เดินหารอบๆก่อน เฮ้ย ผมเจอทางลับแล้วอะ แต่คุณหมอเขาอยู่ไหนเนี่ยดิ เออ อ๋อ ผมเจอแล้วครับ ผมไปก่อน ตีไปก่อนครับ โถ อยู่นู่นเลยครับ อย่างไกล อย่างไกลเลย ว่าไง คุณหมอ เจอแล้วครับ นี่ครับ ยืนอยู่นี่ โอ้ย พับไม้ใส่ว่าแล้ว อีกาขึ้นนะครับ เมื่อกี้นี้ เขาไปนู่นละ เออ เอาช็อกสุดขีดเฉย <laughs> มาโดดข้ามหน้าต่างนี้ทำไมเนี่ย <laughs> ดักซะเลย โอ้ ยอมแพ้ครับ เก็บสี่เรียบร้อยครับ <laughs> เก็บสี่โดยตีอย่างเดียว <laughs> ใช้ skill ไม่โดนเลย อะไรวะเนี่ย ใช้แค่ skill สองโดน skill ทำให้ slow โอเคครับ เก็บไป โอ้โห แต้มไม่หมื่นสอง เกือบหมื่นสองครับ ก็โอเคครับ เก็บสี่ครับ เรียบร้อยเหมือนเดิม อันโตนิโอ ตีอย่างเดียวไม่ใช้ skill ไม่โดนเลย <laughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด sub ด้วยครับผม สำหรับอันโตนิโอที่ตีอย่างเดียวนะครับ <laughs> ตีได้อย่างเดียวแต่ skill ใช้ไม่ได้เลย โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้ว ฟิว